สวัสดีครับ พบกับพุทธคุณพระเครื่องกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้มาพร้อมกับเหรียญ หลวงปู่แหวนสุจินโนนะครับ เหรียญมหาเศรษฐีมั่งมีตลอดกาลนะครับ ของหลวงปู่แหวนสุจินโนนะครับ ซึ่งเหรียญนี้ก็เคย ได้มาทำคลิปให้ทุกท่านได้ชมกันแล้วนะครับ เมื่อ 6 เดือนที่ผ่านมานะครับเนาะก็วันนี้ก็กลับมาอีกนะครับ ก็วันนี้มาพร้อมกับฉากขาวๆอีกเหมือนเดิมนะครับฉากขาวๆก็คือเป็นกระดาษแบบนี้นะครับเนาะ ก็ แปลกตาไปอีกนิดนึงนะครับ ก็จากเดิมจะเป็น กำมะหยี่นะครับเนาะถาดกำมะหยี่วันนี้ก็มาพร้อมกับกระดาษขาวๆแบบนี้ก็แสดงว่าจะมาชวนทุกท่าน เขียนอักขระนะครับ ที่อยู่บนเหรียญนี้นะครับ ซึ่งก็คือ อักขระที่เป็นอักขระขอมนะครับ ซึ่งก็เป็นคาถาที่ หลวงปู่แหวนนะครับเนาะได้ให้ไว้นะครับ ซึ่งผมเข้าใจว่าน่าจะ เป็นคาถาด้วยนะครับแล้วก็เป็น คำภาวนาด้วยนะครับเนาะ ก็ เดี๋ยวเนี่ยก็เดี๋ยวเราก็จะลองเขียนกันดูนะครับเนาะ ลองซูมให้ทุกท่านดูอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะเป็น ตัวอักขระขอมที่อยู่บน เหรียญตรงนี้นะครับเนาะ เขาเขียนว่าอย่างไรนะครับ แล้วเราก็เดี๋ยวจะมาลองเขียนด้วยกันนะครับ ก็เอาไว้ พูดคุยกับเพื่อนๆได้นะครับ ว่าอักขระที่อยู่ด้านหลังเนี่ยเขาเขียนว่าอย่างไร แล้วก็เขียนอย่างไรนะครับเนาะ ก็เอาไว้คุยสนุกๆในวง ส่องพระอะไรกันก็ได้นะครับ คุยกันเท่ๆนะครับ ก็เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญมหาเศรษฐีมั่งมีตลอดกาลนะครับ ของหลวงปู่แหวนสุจินโน แห่งวัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่นะครับ สร้างปี 2520 นะครับ ก็เป็นเหรียญ ยอดนิยมของหลวงปู่แหวนอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ก็ เรียกว่าตอนนี้เริ่มหายากแล้วนะครับเนาะ เริ่มหายากกันแล้วนะครับ สภาพ ที่ สวยๆก็ราคาก็สูงอยู่นะครับ ก็ วันนี้ก็เดี๋ยวเอามาให้ทุกท่านได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะ ก็สำหรับเรื่องของประวัติการจัดสร้างแล้วก็ตำหนิอะไรต่างๆเนี่ยสามารถไปดู ในคลิปนะครับย้อนหลังในช่องของผมได้นะครับ คลิป แรกๆเลยทีเดียวนะครับ น่าจะเป็นคลิปแรกเลยแหละครับของช่องนะครับ แล้วก็ ผมเองก็ใช้ หน้าโปรไฟล์ที่เป็นรูปเหรียญนี้ด้วยนะครับน่าจะเป็นโปรไฟล์ของช่องนะครับ เนื่องจากว่ามีความศรัทธาหลวงปู่แหวน มากนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาเขียน อักขระ ขอม ตรงนี้กันนะครับนะว่าเขียนว่าอย่างไรนะครับ แล้วก็ลองเขียนไป กันเล่นๆดูด้วยนะครับนะเพราะว่าพวกนี้เป็นองค์ความรู้ที่ นับวันก็จะยิ่ง หายากแล้วนะครับเนาะมีผู้รู้น้อยละครับเนาะก็คือ ก็ควรที่จะสืบทอดกันไว้นะครับ เป็นอักขระคาถาอะไรต่างๆที่ น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับ ก็ เดี๋ยวมาลองเริ่มเขียนกันเลยนะครับ โอเคก็ อันนี้ก็อย่างที่บอกก็คือน่าจะนะครับผมสันนิษฐานว่าน่าจะเป็น คำที่หลวงปู่แหวนไว้ให้ไว้นะครับเพื่อที่จะเอาไว้ให้ลูกศิษย์ลูกหาภาวนานั่นเองนะครับ ตัวนี้เนี่ยเขียนว่า พุทโธอรหังนะครับแล้วก็ธัมโมอรหังนะครับแล้วก็อันนี้ สังโฆอรหังนะครับ เดี๋ยวเรามาเขียนกันดูนะครับว่า เขียนอย่างไรนะครับเนาะ โอเค ขยับกล้องนิดนึงนะครับ โอเค โอเค เริ่มตัวแรกนะครับนะตัวแรกก็คือตัว พุทโธนะครับ กล้องไม่ซูม ไม่โฟกัสโอเคน่าจะได้โอเคนะครับนะพุทโธ อรหังนะครับเนาะ ครับ พุทโธ พุทธนะครับพระพุทธ นะครับพุทโธอรหังนะครับ ก็ สระโอนะครับ พุทโธเนาะ แล้วก็อรหังอันนี้ก็จะเป็นอรหังนะครับ เขียนรอเรือ2ตัวอย่างนี้ก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ค่อยเชื่อมมาอย่างนี้นะครับเนาะ อะนะครับแล้วก็ระ ครับ แล้วก็หังนะครับ กระดาษขยับสักครู่นะครับ หังนะครับ พุทโธอรหังนี่นะครับเนาะ ครับ พุทโธอรหังนะครับ สักครู่ครับโอเคธัมโมอรหังนะครับ อันนี้เป็นธัมโมอรหังนะครับ ธัมโม เนาะ ครับเนาะ ก็ โมนะครับ ปกติถ้าเป็นตัวมะจะมีนี้ด้วยนะครับเนาะ แต่ว่าด้วยความที่มารวมกับสระโอนะครับก็เลย ตัวศกตัวนี้ก็เลยจะหายไปนะครับก็จะเป็นธัมโมแบบนี้นะครับเนาะ ธัมโม อรหังก็เหมือนกันนะครับ นะครับก็ระ หัง นะครับเนาะ พุทโธอรหังธัมโมอรหัง ต่อไปนะครับสังโฆอรหังนะครับ ขยับกล้องนิดหนึ่งนะครับ โอเคตัวนี้นะครับเนาะ อาจจะบังเงาบังตัวนี้ครับสังโฆอรหังนะครับเนาะ สังโฆ ตัวสะนะครับ นะครับ สังนะครับตัวนี้เป็นตัว อังนะครับเนาะ ก็โค สระโอเหมือนสระเอานะครับแต่ว่าอ่านเป็นโอนะครับเนาะ แล้วก็ ตัวคะนะครับ สังโฆนะครับเนาะ อรหังเหมือนกันนะครับ หังนะครับเนาะ เรียบร้อยนะครับ พุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆอรหังนะครับเนาะโอเคมาดู อันนี้ก็จะเป็น พุทโธอรหังนะครับ ธัมโมอรหัง สังโฆอรหังนั่นเองนะครับเนาะ ก็เรียกว่าเป็นน่าจะเป็น คาถานะครับที่หลวงปู่แหวน ได้ให้ไว้นะครับสำหรับการภาวนาแล้วก็เป็นคาถาด้วยนะครับเนาะเพราะว่า ผมพยายามหาข้อมูลดูนะครับว่ามีคาถาไหนที่ มีอาจารย์ท่านไหนนะครับเกจิอาจารย์หรือว่า ครูบาอาจารย์ท่านไหนใช้คาถานี้บ้างเนี่ยก็ หาก็ เท่าที่ดูเนี่ยไม่มีนะครับมีแต่หลวงปู่แหวนองค์เดียวนะครับที่ใช้คาถานี้นะครับก็เลยเข้าใจว่าน่าจะเป็นคำที่หลวงปู่แหวนเนี่ย ได้ให้ไว้นะครับสำหรับ ให้ลูกหลานบรรดาลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยเอาไว้ภาวนานั่นเองนะครับมันก็จะใช้เป็นคำบริกรรมภาวนาได้นะครับ พุทโธ อรหังธัมโมอรหังไปนะครับแล้วก็จะเกิดสมาธิภาวนาได้นะครับ ก็ ในว่านะครับคิดว่านะครับ สันนิษฐานว่าในการ สร้างเหรียญเนี่ยก็คงจะมีผู้ที่ ไปขออนุญาตหลวงปู่นะครับนะว่าในการสร้างเหรียญเนี่ยหลวงปู่จะให้ เขียนอักขระ ยันต์คาถาอะไรลงไปในเหรียญบ้างนะครับผมก็สันนิษฐานว่าหลวงปู่แหวนเนี่ยน่าจะให้ บรรจุคำเหล่านี้ลงไปนะครับพุทโธอรหังธัมโมอรหังแล้วก็สังโฆอรหังเนี่ยนะครับในการ บรรจุลงไปในเหรียญแน่ๆนะครับคิดว่าน่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับ ก็ เนื่องจากว่าหลวงปู่แหวนนะครับเนาะท่านเป็นพระ สายธุดงค์กรรมฐานนะครับก็อาจจะมีคำภาวนาที่ ติดตัวอยู่ตลอดนะครับ ใช้ในการภาวนาในการนั่งสมาธินั่นเองนะครับเนาะ ครับอันนี้ก็ สังเขปนะครับพอสังเขปประมาณนี้นะครับเนาะก็ มาชวนทุกท่านเขียนกัน ดูเล่นๆนะครับเนาะ ก็ลองฝึกหัดเขียนตามนี้ได้นะครับเนาะแล้วก็ถ้ามี คำติชมอันไหนถ้าเกิดว่า ไม่ถูกต้องหรือว่าท่านมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถที่จะ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเนาะสามารถติชมได้นะครับตัวหนังสือไม่สวย หรืออะไรเงี้ยก็ติชมเข้ามาได้นะครับเนาะครับก็วันนี้ก็คงจะได้เวลาประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็คงจะ จากลาทุกท่านไปด้วยเหรียญหลวงปู่แหวนแล้วก็ คาถานะครับเนาะ ของหลวงปู่บทนี้นะครับพุทโธอรหังธัมโมอรหังแล้วก็สังโฆอรหัง นะครับขอให้ทุกท่าน มีความสุขมีความเจริญนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยมีความร่ำรวย เฮงๆกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ